สวัสดีทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ก็เลยเจอลูกแมวพากันดีด พากันปีนต้นไม้ แล้วก็พิงแดดกัน อากาศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เจ้าลูกแมวก็คงปรับตัวได้แหละช่วงนี้ จะว่าไปนี่คือฤดูหนาวแรกของพวกเขาเลยนะทุกคน พอสายๆ ฉันก็พาพวกเขาขึ้นมานอนข้างบนบ้าน เจ้าเสี่ยวอายผู้มีที่นอนเป็น 10 ที่ พอเบื่อแล้วก็เปลี่ยนลงมานอนข้างล่างกับเจ้าไข่วะเนี่ย แล้วก็มาดูท่านอนของนางนะ มันตะมุตะมินะ แต่แกก็ไปเบียดเบียนเขาเกินไปนะอาย อ๋อ เจ้าเสี่ยวฟู โอ้ย ขอโทษ จำแมวตัวเองไม่ได้ สักพักหนึ่งก็ลุกหนีหาที่นอนที่ใหม่ ไม่รู้ไปนอนไหนแล้ว เจ้าเสี่ยวไปกับแม่ก็เข้ามานอนแทน พอหลังจากนั้นไม่นาน เจ้าเสี่ยวอายก็พากันมานอน สงสัยเมื่อกี้นี้ไปกินน้ำแล้วไปฉี่มั้ง พากันนอนหลับแบบมีความสุขกันจังเลย พอตกแลงกินข้าวเสร็จฉันก็ต้องมาเจอนี่เลยนะ เจ้าเสี่ยวฟู โอ้ย จะแม่นเปื้อน จะแม่นมอมแท้ ไปเฮ็ดหยังมา ขี้มินหมอคือมาติดหน้าคักแท้ โอ้ยเนาะ สงสัยอยากเป็นหนุ่มอยากมีหนวดแล้วเหรอ มั่นใจไม่เกรงใจใคร ไม่เกรงใจเชื้อชาติเลย ส่วนสองสาวก็ตั้งใจแต่จะสวบกัน แม่ก็อยากจะสวบลูก ส่วนลูกก็อยากจะเล่นกับแม่ ลูกกลัว ลูกขึ้นไปข้างบนเลย ปลอดภัยกว่า ทุกคนเห็นอะไรแวบๆ นั่นไหม ที่เดินผ่านไปข้างหลังนั่นไง ไม่ใช่ใครที่ไหน เจ้าเสี่ยวไปผู้รักสันโดษไง เขาเล่นกันอยู่ตรงนี้ แกไปอยู่ตรงนั้นคนเดียวทำไม ไปก่อนนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า